สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่เฟิร์นนะคะจากเป็นนักศึกษานะคะจากภาควิชาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมค่ะ
พี่ชื่อจินนี่ค่ะ มาจากภาคเดียวกันเลย
ใช่ค่ะโดยวันนี้นะคะเราทั้งสองคนนะคะจะมาแนะนำหลักสูตรนะคะที่มีการปรับปรุงใหม่นะคะชื่อว่าอะไรคะพี่จินนี่
ชื่อว่าภาควิชาวิศว
วิศวกรรมพลังงานและสิ่งแวดล้อมค่ะมีการแบงค์
ใช่ค่ะ ลิ้นพี่รวนนิดนึงพี่แบงค์นอนดึก
อ่า <laughs> ก็มีการนอนเดี๋ยวดูจากขอบตาดำนี่รู้เลยจริงๆ
เออ วิศวะก็ต้อง
แต่วันนี้นะคะเราไม่ได้มากันแค่สองคนนะคะเพราะเรานะคะมีการ นัดพี่ๆนะคะที่จบไปแล้วนะคะมาแนะนำแล้วก็แนะแนวแต่ว่าไม่รู้ว่าพี่เขาเนี่ยจะมาแนะนำหรือแนะแนวอะไรกัน
อืมใช่ค่ะอาจจะมีประโยชน์กับน้องๆมากเลยนะคะน้องๆต้องตั้งใจฟังเลยนะคะ
ใช่ค่ะแต่ก่อนที่เราจะไปนะคะคนที่ดูอยู่นะคะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ให้พี่ๆยื่นไมค์แล้วก็ใครเริ่มก่อนดีคะ
คุณบ๊อบก่อน
ใครเริ่มอ่านได้เลยค่ะ
ครับบ๊อบนะครับรหัส52ตอนนี้ทำงานเป็น อยู่องค์กรพัฒนาเอกชนก็คือเป็นนักกิจกรรมนักเคลื่อนไหว ด้านสิ่งแวดล้อมนะครับก็จะเป็น ก็จะ คนที่จบของเราส่วนมาก
ค่ะ
จะไม่ค่อยมาทางสายนี้ครับของเราจะเป็นแบบทำงานวิจัยด้านมลพิษสิ่งแวดล้อมที่เป็น
อ๋อ อ๋อ
ดูเรื่องมลพิษทั่วประเทศตามกรณีพื้นที่ปัญหาที่เกิดมลพิษกับชุมชนกับ จากของเสียน้ำเสียอะไรต่างๆแล้วก็ สืบเนื่องไปจนถึง ทำงานด้านนโยบายด้วยผลักดันเชิงนโยบายในระหว่างประเทศด้วยในประเทศด้วยเนี่ยครับ
อืม น่าสนใจนะ โอเค
ครับ
ค่ะเดี๋ยวเรามาดูคนที่สองกันเลยนะคะ
ครับสำหรับผมก็ตอนจบไปเข้าตลาดแรงงานอุตสาหกรรมก่อน
ค่ะ
ก็ทำงานอยู่ในส่วนของโรงงานอุตสาหกรรมประมาณสัก3ปีแล้วก็ออกมาเป็น consult นะครับอีกประมาณ5ปีปัจจุบันผมออกมาทำบริษัทเกี่ยวกับ consult ในงานด้านของการดูแลในส่วนของงานระบบบำบัดน้ำเสีย
อ่า
ระบบบำบัดอากาศครับให้กับโรงงานอุตสาหกรรมที่ อยู่ในอุตสาหกรรมในบ้านเราเนี่ยครับใช่ครับ
ค่ะแล้วคนสุดท้ายของเราเลยค่ะ
ครับผมก็พี่นินนะครับตอนนี้ก็ทำอยู่ของพลังงานจังหวัดปทุมธานีนะครับในส่วนของกรมธุรกิจพลังงาน ก็จะดู ในเรื่องของพวกปั๊มน้ำมันปั๊มแก๊สนะครับแล้วก็ ทำหา มาตรการอนุรักษ์พลังงานให้กับ
อืม
อาคารในสำนักงานส่วนราชการต่างๆครับ
ค่ะ
ก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ๆมากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้กับน้องๆนะคะเดี๋ยวไว้วันหลังพี่ๆก็นัดพวกหนูไปปาร์ตี้ได้นะคะ
ค่ะขอบคุณมากเลย ค่ะ อ่าต้องมีการนัดนอกรอบแล้วแหละต้องมีการหลังไมค์นิดๆหน่อยๆขอบคุณจริงๆค่ะสวัสดีค่ะ
เนอะ ขอบคุณมากๆนะคะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดไปดูนะคะว่าจะมีใครทำอะไรกันอยู่บ้างนะคะ
พวกเขาจะแอบทำอะไรกันอยู่เราเข้าไปดูเลยดีกว่าค่ะ
เราต้องอันนี้นะคะก็เป็นนักศึกษานะคะเป็นทางรุ่นพี่รุ่นน้องกันเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าเขาเนี่ยทำอะไรกันอยู่ค่ะ
พอดีวันนี้ว่างๆครับแล้วก็เห็นน้องๆกำลังติวกันอยู่วิชาไฮดรอลิกก็เลยแบบเห็นน้องๆยังไม่ค่อยเข้าใจวันนี้ก็เลยเอามาช่วยอธิบายเพิ่มเติม
อ๋อ อื
ให้น้องๆเห็นน้องๆบอกใกล้จะสอบแล้วก็เลยแวะเข้ามา
ม เดี๋ยวลองถามใครดีอยากรู้ว่าเรียนที่นี่ยากไหมลองแบบบอกน้องๆนิด
อ่ะ
เด็กปัจจุบันเป็นไงบ้างถามว่ายากไหมตอบตามตรงยากทุกที่ยากเหมือน
นึง
อืม
เออ
กันหมดน้องจะเรียนนิเทศศาสตร์จะเรียนแพทยศาสตร์หรืออะไรยากหมดอยู่ที่ความตั้งใจของน้องถ้ามาอยู่ที่นี่เรา welcome ทุกคนทุกคนตั้งใจเรียนทุกคนพากันจบ รุ่นพี่จบพร้อมกันหมดเลยทุกคนเพราะว่าเพื่อนพากันจบอะไรเงี้ย
ค่ะ
อืม
ครับถ้าน้องมาอยู่น้องตั้งใจทุกคนจบได้หมด
พอเราได้คุยกับน้องๆแล้วเราก็ได้รู้แล้วว่าสังคมที่นี่เนี่ยน่าอยู่มากเราก็จะไปดูจุดต่อไปเลยดีกว่าว่าเรา
จริง อ่า
มีอะไรให้น้องๆดูอีก
เดี๋ยวให้เขาแนะนำตัวกันก่อนนะคะอันนี้ค่ะรับไมค์ไปค่ะ
ครับ ชื่อก้าวอยู่ปี3ครับ
ค่ะ
วิศวะสิ่งแวดล้อมครับ
ค่ะชื่อวีค่ะวิศวะสิ่งแวดล้อมอยู่ปี3เหมือนกันค่ะ
อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
อืม คือว่าอันนี้นะครับก็คือเป็นเครื่องบำบัดน้ำเสียครับโดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับก็คือว่าระบบเนี้ยก็คือจะทำงานโดยการ
อืม
ที่มีตู้นี้แล้วก็มีน้ำที่จะปล่อยเข้าไป
ค่ะ
ครับส่วนตู้เนี้ยเราจะทำเป็นระบบที่เป็นสูญญากาศเพื่อให้การประสิทธิภาพที่จะได้น้ำเนี่ยได้ดีขึ้นครับการระเหยและการควบแน่นจากความร้อนที่ได้จากไฟเนี่ยครับที่เป็นตัวแทนจาก
อืม
พระดวงอาทิตย์เนี่ยครับจะได้ดีขึ้นใช่ครับแล้วก็ส่วนหลอดไฟนี้ครับหลอดไฟนี้เราจะจำลองมาจาก
อืม
พระอาทิตย์จริงๆเลยที่มีขนาด500วัตต์ ครับผมเท่าดวงอาทิตย์จริงๆเลย
แล้วอันนี้คือเป็นโปรเจกต์ที่กำลังทำจบอยู่ถูกไหมคะ
เป็นโปรเจกต์ที่น่าจะมีการมาพัฒนาต่ออีกทีครับผม
อืมเป็นการพัฒนาต่อ
ใช่ครับ
โอเคค่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราลาพี่สองคนนี้ไปก่อนละกันนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า ครับ
ขอบคุณนะค
เดี๋ยวรบกวนขอไมค์คื
ผมขอบคุณครับ
ะ
นนะคะให้พี่เขาทำงานกันต่อไปดีกว่าเดี๋ยวเราไปดูห้องหลักของเรานะคะที่ถือว่าเป็นแลบหลักของเราเลยทีเดียวมีอะไรนะคะก็คือทำที่นี่ห้องปฏิบัติการสาขาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมค่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลองเข้าไปดูกันเลยนะคะทำอะไรกันอยู่คะเนี่ย
อ่ะ ใช่ ใช่ อืมเห็นหน้าคุยคุยกันนี่หน้าทำหน้าเครียดกันอยู่
ยัง ใช่ยังไงใครดีให้รุ่นพี่ตอบ
ตอนนี้กำลังสอนน้องทำจาเทนะคะมันคือการหาปริมาณสารส้มที่จะทำให้น้ำเนี่ยมันใส
อืม อ๋อ
มันเอาไว้ใช้ในกระบวนการทำประปา
อ๋อก็น้ำที่เราใช้กันอยู่ทุกวัน
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ก็คือที่นี่ก็สอนแบบเป็นกระบวนการอย่างนั้นด้วยอื
อืม อืม
ม
อยากให้น้องๆมาเรียนกันนะคะพี่เขาอยู่กันแบบพี่น้องมีอะไรก็ช่วยเหลือกันนะคะเหมือนแบบถ้าน้องๆไม่เข้าใจเนื้อหาอะไรพวกพี่ก็จะมาติวให้เสมอค่ะมาเรียนกันนะคะ
ค่ะมีการ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไป อยากถามนี่พี่เจนทำอะไรคะแบบหน้าดำคล้ำเคร่งมากเลย
อ๋อ ตอนนี้กำลังดูว่ามหาลัยเราใช้ไฟไปเท่าไหร่แล้วครับคือใช่ครับ
โอ้อ๋อเราดูได้ด้วยเหรอคะเนี่ย
เราดูได้ครับนี่ครับเราดูได้
อ่าเรา
อ๋
ใช่
แอบอวดกล้องนิดนึง
อ
เราแอบอวดนิดนึงครับว่า
ว่าแบบเอ๊ะอะไรยังไง
โอ
ใช่
้
คือตอนนี้ใช่ครับเราก็มีเทคโนโลยีหลายอย่างเลยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมีอีกอันหนึงอีกอันหนึง
นวัตกรรมมาก
อีกอันหนึ่ง
อ๋อ
ใช่
ด้วย
ขอขาย
ใช่ใช่ขอขายหน่อยขอขาย
หน่อย
เออ
หน่อยไหนก็มาแล้ว
ของดีๆแบบนี้
ของมีดีก็ต้องอวดนิด
อ่
ใช่แอบอวด
นึง
า
หน่อยอันนี้ก็เป็นระบบหล่อเย็นของตึก11นะครับ
อ๋อ
ใช่ระบบทำความเย็นใช่
ไม่ทราบว่าน้องๆเห็นกันหรือเปล่าแต่ว่า
ก็ น้องๆเห็นกันหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่เรา
เรายังไงลองเข้ามาต้องเข้า
อ่ะ
ใช่ครับ
มาสมัครเรียนก่อนถึงจะได้รับ
ถ้าน้อง
ใช่
รู้นะคะ
ถูกถ้าน้องสมัครตอนนี้นี่คือน้องจะได้รู้สิ่งที่น้องอยากรู้เลยนะคะ
ถูกได้ค่ะว่าเป็นนักฟุตบอลของที่ม.รังสิตด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับเป็นนักบอลของมหาลัยเลยครับ
ยังไงลองรับไมค์มาคุยนิดนึงค่ะว่าแบบเออ
อวดตัวเองนิดนึงเป็นทั้งวิศวะเป็นทั้งนักบอลน่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเรียนไหวอะไรยังไงต้องทำกิจกรรมขนาดนี้
ก็เป็นนักฟุตบอลของมหาลัยด้วยนะครับแล้วก็ได้ทุนเป็นทุนนักกีฬา100%เลยครับไม่เสียเงินใช่
โอ้ทุน
แล้วก็มาเรียนวิศวะครับ
แอบอิดจริงอ่ะค่ะ
ใช่
ครูมากเลยค่ะ
ใช่ดีมากครับไม่ต้องเสียเงินแล้วก็อยากเรียนในคณะที่ตัวเองอยากจะเรียนด้วยครับคืออยากจะให้น้องๆ มากันเยอะๆนะครับเพราะว่ามีหลายๆทุนเลยครับ
ให้พี่เอิร์ธเชิญชวนน้องๆด้วยนะคะ
พี่ช่วยชวนให้น้องมาเรียนแบบพูดให้น้องอยากเรียนหน่อยได้ไหมคะว่ามันแบบยังไง
ได้ครับก็ทางสาขาเราก็เปิดรับหมดเลยนะครับถ้าเป็นใครอะไรมาเงี้ยครับขอให้เชิญชวนน้องๆมาครับที่นี่เป็นกันเองมากครับอาจารย์ก็น่ารักทุกคนครับผมอยากให้น้องๆแบบ มาเรียนด้วยกันครับ
โอเคค่ะยังไง
แสดงให้เห็นว่าวิศวะแล้วนี่เปิดกว้างมากเลยไม่ว่าจะสายวิทย์สายศิลป์ก็เรียนได้หมดเลย
ถูก
ได้ครับเข้ามาได้
นะคะ
จริงอันนี้เรื่องจริงถ้างั้นเดี๋ยวเราลองไปต่อเดี๋ยวเราลาพี่สองคนนี้ไปเราไปดูอีกอันหนึ่งมีการทำโปรเจกต์อะไรยังไงมีเรื่องอะไรยังไงไหมคะ
หมดครับ
อืมอืม
ตัวนี้ก็จะเป็นกระจกอนุรักษ์พลังงานครับ ก็จะเป็นห้องสองห้องใส่กระจกธรรมดาไว้แล้วก็กระจกแบบควันที่ป้องกันความร้อนได้ครับ ทีนี้ก็จะมีอุณหภูมิครับบอกการทำงานประสิทธิภาพของมันครับจะเห็นได้ว่า ห้องที่ใส่กระจกแบบควันไว้ป้องกันความร้อนเนี่ยครับจะสามารถประหยัดพลังงานได้ดีกว่าครับ
พี่แบงค์เชิญชวนน้องมาเรียนหน่อยค่ะ
ก็ลองมาเรียนนะครับที่สาขานี้ มันจะยากหน่อย แต่มันก็ใช้ได้จริงทำงานได้จริงเลยครับ
อืม
ลองมาดูครับ
ขอบคุณพี่แบงค์มากๆเลยนะคะ
โอเคค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปต่อเพราะว่าเนี่ยคนสุดท้ายสองคนสุดท้าย ให้ลองแนะนำตัวนะคะสำหรับพี่คนแรกของเราที่
ค่ะ พี่แอนนะคะพี่แอนจบจาก นะคะจบที่นี่ทำงาน หลักสูตรได้มีการปรับ ล้อมนะคะ โดยรายละเอียดของหลักสูตร เราได้เชิญอาจารย์มาอยู่แล้วนะเป็นหัวหน้าภาควิชาค่ะ
ถูกค่ะ คนนี้ขาดไม่ได้นะคะหัวหน้าภาคคนสวยของเรานั่นเองนะคะ
หัวหน้าภาคเลยค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆนะคะ นี่กำลังอยู่ที่การพูดถึงหลักสูตรใหม่ของสาขาวิศวกรรมพลังงานและสิ่งแวดล้อมค่ะ
อ๋อค่ะ
เราปรับหลักสูตรนะคะไม่ปรับปรุงให้อาหาร <laughs> แต่ก็คล้ายๆอาหารนะว่าเดิมทีเป็นวิศวกรรมสิ่งแวดล้อม แล้วพอตอนนี้สถานการณ์โลกมันเปลี่ยนแปลงไป
ค่ะ
เรื่องพลังงานก็กำลังมาแรงว่าถ้าใช้อย่างเงี้ยเชื้อเพลิงฟอสซิลมันจะหมดไปจากโลก แล้วก็การเผาผลาญพลังงานพวกนี้ก็จะทำให้เกิด
อ่า
pollution มลพิษโลกร้อน climate change อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เราก็เลยปรับให้มีการเริ่มบูรณาการ integrate กันระหว่างความรู้ที่เดิมเคยเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อม
อืม
ก็เอาพลังงานมาผสมผสานกัน
ค่ะ
เพื่อจะให้ไปใช้ในทศวรรษหน้าศตวรรษหน้าที่รองรับกับโลกที่เปลี่ยนแปลงไป ซึ่งฐานความรู้ทั้งหลายแหล่ทั้งด้านสิ่งแวดล้อมและพลังงานเรามีเต็มจัดเต็มเพียบเหมือนเดิมเชิงคุณภาพแต่หลักสูตรเดิมที่เคยเรียนตั้ง140กว่าหน่วย
อืม
ในปี 2564 หลักสูตรปีการศึกษาหน้าเนี่ยค่ะจะเหลือแค่ 126 หน่วย
อ๋
โอ
ค่ะ แล้ว
อ
้เรียนน้อยมากๆอืม
ก็เรียนง่ายขึ้นแล้วรับเด็กทุกสาขาวิชาเลยนะคะ
งั้นให้อาจารย์ชวนน้องมาเรียนนะคะเชิญน้องๆมาเรียนหน่อย
ค่ะน้องๆที่สนใจนะคะจะมารักสิ่งแวดล้อมกับเรา จะมาก้าวสู่สังคมคาร์บอนต่ำกับเรานะคะจะเปลี่ยนแปลงโลกให้ดีขึ้นให้งดงามขึ้นถึงรุ่นต่อไปนะคะ เชิญมาเรียนกับเรานะคะ สาขานะวิศวกรรมพลังงานและสิ่งแวดล้อมค่ะ เพื่อที่จะนำพาโลกเราไปสู่โลกที่สวยสดงดงามสู่อนาคตค่ะ
งั้นวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์กับขอบคุณพี่แอมมากเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณมากๆเลยนะค
สวัสดี
ที่มา
ะ
ค่ะ
ให้คำแนะนำกับน้องๆ
ค่ะแต่ก่อนจากกันไปนะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ
แล้วถ้าอยากรู้อะไรคอมเมนต์ข้างล่างเลยนะคะ
ถูกค่ะเราจะมีแอดมินคอยตอบตลอดเวลานะคะตอนนี้เราก็ขอไปก่อนแล้วกันนะคะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ